จากวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้มาที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร สมเกียรติผักอร่อย หรือฟาร์มไม่ตั้งใจ งานเนี้ยฟาร์มเนี่ยหรือสถานที่อบรมเนี่ยเขาอยู่กันคนละสถานที่นะ ฟาร์มเนี่ยเขาอยู่อีกฝั่งคลองหนึ่งนะ ฝั่งคลองชลประทานนี่แหละ ก็เลยจะต้องลงรถบัสต่อด้วยรถตู้มาที่ฟาร์มแห่งนี้ เขาใช้สถานที่เนี้ยเป็นร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฟาร์มไม่ตั้งใจด้วยนะครับ แต่เหตุผลที่มาในวันนี้ของพวกเราเนี่ยจะมาเรียนรู้ว่าวิธีการของเขา เขาทำได้อย่างไร มาเอาหลักการที่เขาทำนะครับ ไม่ได้มาดูแปลงผัก เพราะแปลงผักอ่ะดูมาแล้ว อันเนี้ยดูว่าเขาทำยังไง เขาส่งผลิตภัณฑ์เขาไปที่ห้างต่างๆได้อย่างไร และเขาก็นำปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยเอามาช่วยสร้างสรรค์ เอามาช่วยเป็นแรงใจให้เขาทำงานต่อไปในภายภาคหน้า ที่เขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็เขากัดฟันสู้และอดทน และก็มีความมานะบากบั่นนั่นเอง งานเนี้ยพึ่งใครไม่ได้ เขาก็พึ่งตนเองนี่แหละทำนู่นทำนี่เพื่อให้ได้ยอดในการส่งของของเขา ซึ่งการดิวกับตลาด หมายถึงห้างดังต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาไง เขาก็จะต้องหาผักหาของให้ตรงตามสัญญาที่เคยกำหนดกันเอาไว้
เกษตรอำเภอเมืองนะคะได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ ทุกท่านนะคะที่มาศึกษาในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะคะ
พอฟังความเป็นไปเป็นมาของเขาเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ได้เวลากลับพอดี ก็ทานเบรกกันก่อนกลับนะครับ ก็ได้ความรู้มาใหม่ว่า การมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำให้หน่วยงานต่างๆได้เข้ามา และตลาดมันก็จะเข้ามาเอง เมื่อสินค้าของเราได้มาตรฐาน และคงเส้นคงวามาตลอดนะ ที่ฟาร์มไม่ตั้งใจแห่งนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับ เพื่อจะได้ต่อสู้ฝ่าฟัน จนเป็นรูปเป็นร่าง ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอีกสวนหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาหาชมเอาเองนะ ที่สระบุรีเนี่ย search คำว่าฟาร์มไม่ตั้งใจก็ขึ้นแล้ว มาดูแบบดูอย่างแล้ว ก็เอาไปปฏิบัติกันบ้างนะจ๊ะ ละออฟาร์ม